เรื่องนี้ที่แม่เลี้ยงลูกอ่อน สาม เดือนแรกเกิดต้องเจอแน่ๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง เจ็ด เรื่องแย่ๆ สำหรับคุณแม่ลูกอ่อน โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรกเกิด ที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เราจะต้องเจอเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนค่ะ คุณแม่จะเจอเลยนะคะ ว่าช่วงเราเลี้ยงเลี้ยงลูกนะคะ โดยเฉพาะใครที่ลาคลอด สาม เดือนแรกเนี่ย จะอดนอน นอนไม่พอ นอนไม่อิ่ม เหนื่อย เพลีย เครียด หงุดหงิด สิ่งนี้คุณแม่เลี้ยงลูกเนี่ยจะเจอแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการควบคุมอารมณ์นะคะ จะต้องรู้จักตั้งสติให้ดีๆ สูดใจเข้าลึกๆนะคะ คุณแม่เพราะเรื่องนี้เป็นของที่คู่กันมากกับคุณแม่ลูกอ่อน ข้อที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของเวลานะคะ สำหรับตัวเอง เวลาที่เป็นตัวของตัวเองจะมีน้อยมากๆ ส่วนใหญ่เวลาของเราก็จะไปอยู่ที่ลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสวย ทำผม ทำเล็บ นวดสปาอะไรต่างๆนะคะ เวลาแทบจะไม่มีเลยนะ เวลาที่เป็นของตัวเองนะคะ ในการทำสวย ในการหาเวลาให้กับตัวเองเนี่ยจะมีน้อยมากๆ ซึ่งจะเจอได้มากๆเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ คือเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ คุณแม่บางคนนะคะ ทานอาหารก็ไม่ค่อยจะอิ่ม ทานก็เร่งรีบทาน ใช่ไหม ยิ่งเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ การรับประทานอาหารเนี่ยจะไม่มีความสุขเลย ขอให้ทานนะคะ ให้แก้หายหิวก่อน จะให้มีความสุขในการทานอาหารนี่เป็นไปได้ยากค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คือเรื่องของการอาบน้ำหรือการเข้าห้องน้ำต่างๆนะ น้ำก็ต้องรีบอาบนะคะ คุณแม่เดี๋ยวลูกร้อง ใช่ไหม ยิ่งคุณแม่ที่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงคนเดียวด้วย เข้าห้องน้ำก็ต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จ หรือบางครั้งเข้าห้องน้ำด้วยต้องเปิดประตูด้วย มองหน้ากันให้เห็นนะ เวลาความสุขในการอยู่ห้องน้ำก็จะไม่ค่อยจะมี ข้อที่ห้านะคะ เรื่องของการออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าแต่เรื่องกินเรื่องนอนนะคะ เรื่องการออกกำลังกายก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยตนเอง ข้อที่หกนะคะ คือเรื่องของการพบปะเพื่อนฝูงหรือสมาคมนะ หรือกับญาติพี่น้องนอกบ้านเนี่ย แทบจะไม่มีหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูก โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรกเกิด ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือ เรื่องของการเที่ยวค่ะคุณแม่ดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวนะ เที่ยวที่ไกลๆเนี่ย คุณแม่ช่วงนี้นี่บอกเลยค่ะ ยาว ลายาวไปยาวๆกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องของการไปเที่ยวไกลๆ ดูหนังฟังเพลงมีเวลาของตนเอง แทบจะหาไม่เจอเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่ไม่มีใครช่วยเลี้ยง เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงเองอยู่บ้านเลี้ยงคนเดียวไม่มีใครผลัดเปลี่ยนเหนื่อยและเครียดมาก เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องทำจิตใจให้สบายโฟกัสไปที่ลูกนะคะ เดี๋ยวเวลาก็จะผ่านไปนะคะคุณแม่ เพราะฉะนั้นเจ็ดเรื่องแย่ๆนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่เลี้ยงลูกโดยเฉพาะช่วงสามเดือนแรกเกิดแล้วไม่มีใครช่วยเนี่ยจะต้องเจอแน่ๆนะคะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ที่คลอดลูกแล้ว โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์ทั้งหมดสองคอร์สด้วยกัน ก็คือคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ คอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์มาก่อน โค้ชก็จะมีสอนให้ความรู้ ในกลุ่มปิดนะคะตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอด แล้วก็มีไลน์ส่วนตัวของโค้ชให้ถามปัญหาอาการที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์ที่อยู่ในคอร์สด้วย คุณแม่ท่านไหนสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามราคา หรือสมัครเข้าคอร์ส inbox ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็ก แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งนะคะก็คือเป็นคอร์สคุณแม่ดูแลลูก คอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกมาก่อน ไม่รู้จะปรึกษาปัญหาใครอยู่ทั้งในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศสามารถเข้าคอร์สนี้ได้ เพราะโค้ชจะมีสอนความรู้ในกลุ่มปิดนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หนึ่ง ปี แล้วก็มีไลน์ส่วนตัวของโค้ชเนี่ยให้ถามปัญหาอาการที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาของการเลี้ยงลูกที่อยู่ในคอร์สด้วย หากคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติม inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ สำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ